โอ้ นายอำเภอถอดเสียลง เออถอดเสียคนเดียวอีกนะ ผมว่าละคนมาก็
แม่นครับ
เออ
สองนี่สอง นี่นะ
เออ
นี่บ้านของหนูแบบนี้เลยล่ะ
เป็นดูด เป็นดูด ตอนจังรถไถดีเรา เป็นไงเป็นไง เออวัดน่ะเออ หวานกระดูกไปเชื่องมาแล้วเอาเอามาจมอย่างนี้เหรอ ก็ยังบอกเอาออกตุ๊บๆลอยปล่อยลงนะ มาอย่าง
ที่คนห้าสิบมาเอาอยู่นะ
เออ
คนละห้าสิบคนละแก้วนะ
อ่อน เออ เพื่อไปหวาน
เหลือ
เอาแขนตะลอกปอเปิงหมด
จับพอเอ้ยนะ
เออ เออตรงนี้งามนี่นี่ ในขนาดขนาดมันเนี่ย เขาล้อมกลุ่มพระปีสีพระปีสียัน หมุนนั่นมา เออ สีซับสีหัวล้านปีนก็เปลี่ยนเปลี่ยนปีล้านนะปีซักเองละ
ถึงจะ
แล้วว่านะ เออ เออ ได้กะออกได้แฮมโอ๊กเลยกันนี่ เออ โอ้ แต่คนนั้นมันดิ้นนะฮะมันดิ้น
นี่มาจะได้ นี่แล้วกระดูกเพีย
ครับถ่ายเขาจับเนี่ย
สี่ห้ากัน
ลำเลยลำเลย นี่บ่ ที่ที่แยกเนี่ยเปลี่ยนด้วยไง เฮ็ดเฮ็ดปุ่นหนุ่ม
สูงมาก
เออ
นี่เขา เขาจะลำละร้อยนะ
นึกว่ากันสักหมื่นฝ่ายมาใจอะไรอันไหนวะ ไอ้รถทีมเลย โอ้
นี่ในรุ่นหมารุ่นปะปะเป็นคิว
เออคิวเปิ่น เอาไว้ห้าพันเดียว คนมันแบบ เป็นมกทายกวัดแหม
เขามาหลายคนที่เขาได้กันทาทาน
เออมันใช่เบาเนาะ
สาย อ่าลง
เนี่ย ฮะเขาว่าหาจางน้ำก็ฮะ ตกกัน ทิ้งบะลุงบะจบเนาะไอ้อย่างนั้นเลย ไปเล่นไปยิงไปเล่น หลักไปเล่นน้ำ เออมัน ตัวลอยมันโผล่ที่มันไหนก็มันลอยนิดๆไอ้ ไอ้เอาหินทวง
หลายวันเราได้ลำต้นแล้ว
เนี่ย เมาตลอด
เขาจะเดือดร้อน
มันแปลกมันมาอยู่ป่ะ
ไป
ประโยชน์เนี่ย
หมู
เชิญชมแอวทุ่งบัวแดงของกวานพะเยานะครับ ถ้าจะมากับประมาณสักหกโมงถึงเที่ยงครับ
อากาศกำลังดีเย็น
ช่วงนี้อากาศกำลังดีแล้วก็ดอกบัวก็งามตัว นะครับ
สำหรับ
ที่ถ้าเขา จะมาแอวนะครับเนาะเข้ามาทั้งบ้านลองไฮก็ได้ครับมาทั้งโบราณสถานของบ้านลองไฮก็ได้นะครับ
ก็ต้องให้หมู่หนึ่ง
ครับเข้ามาทางไหนแล้วครับของบ้านลองไฮหมู่หนึ่ง เข้ามาเพราะว่าบ้านหมู่บ้านนี่จะติดกว้านโดยตรงเลยครับ
มีท่าเรือ
มีท่าเรือมีอย่างคือพ่อมดครับมีคนแจ้วคนพาย
มีเรือบริการสี่ลำ
คิดแล้วตกอยู่ คนละร้อยนะครับต่อคนนะครับ
ร้อยนอป่านเลยวันนี้
ลุ่มๆเนาะ เดี๋ยวมาอ่ะมาไม่ได้อ่ะ นะ เหมือนมาเหมือนกับมา
ครับมันขับมาคือ
เออ ลงพูดกัน
นั่นแหละ
อ่า